สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักชลประทานที่ 11 นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นลานออกกำลังกายของกรมชลนะครับ ก็จะมีคนมาออกกำลังกายบริเวณ สระที่เป็นรูปหยดน้ำนะครับ ของกรมชล ก็จะมีคนออกกำลังกายกันเยอะนะครับ ก็มีเด็กๆมาเตะบอลกันนะครับ อากาศดีนะครับ เราพามาดูเขา ออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอีกที่หนึ่งครับ ทางเข้า 904 นะครับ มีสถานที่ออกกำลังกายที่หนึ่งช่วงนี้ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะนะครับ สวัสดีครับพี่จำอันนี้พี่จำนะครับ ไปไปไป